ใส่ยังไม่เลี้ยวเทีย เอาบักดำปืนแล้วครับผม โอ้ ใส่ยังไม่เลี้ยวเทียครับผม คือครับได้สองแต้มแล้วเนี่ยครับกลับมาเนี่ย
ได้พี่น้อง
แต้มแรกมาแล้วครับผม
เอากินเขินเขินกินเขินโอ้ย
โอ้
ใจแท
โอ้
้
ปลา
ปลามันเด้อ
ที่พุ่นอ่ะดำปึ๊ด นี่ละ
นอนเอเลี่ยเลย
นี่ละปลาปลาปลาดุกบ่วะ
ปลาดุกว่ะ
ว่าแล้วเอาดีๆค่อยๆ
ปลาดุกเนี่ยมันกินน้อยเลย
อืม สวัสดีครับผม อยู่กับพานสัมมะปิอีกแล้วครับผมมือนี้ พามาใส่เบ็ดครับมากับ นายพรานใหญ่ครับ
ไม่คือเขา
ไหมเทศครับมันไหมไทย ใส่เบ็ดครับมือนี้ ห้าสิบคันครับพี่น้อง
มันมันกัน
เอาคือไปไกลเลย
อ่า ละ
หลังแรกครับผมหลังแรก
มันนี่ละ
มื่อนี้มา ลองมึงหนองไหมครับ
เบ็ดขึ้นไปละ
เบ็ดไม้พร้อมสั้น
ไม่ เจิมครับเจิมมันเจิมเบ็ดไม่กัน
ห้าสิบคันครับมื่อนี้ห้าสิบคัน เบ็ดไม้ครับผม
เหยียดกันไหม เต้นเต้นนี้
ทรงเคยหรอกผมว่าพุ่น บรรยากาศ โอ้ยครับผม
สวย
หากินไปแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเบิ้งเบิ้งพุ่นน่ะ
แรงปลาแล้ว
โอ้ย
ปลาแล้วเนี่ย
บาด พุ่นพุ่นพุ่นปลายังพุ่นปลา อืม โอ้ปลาเล่นไหลครับผม ลองมาครับ
จับแห้งมาได้เบ็ดไม้คม ผมชัดลึกครับ
เผื่อไว้เลย เห็นบ่เคยบ่ครับผมโอ้ยบรรยากาศดีครับผมทำเลดี หากินบ้าแล้วครับผม ตามภาษา คน บ้านนอกเขาแต่ว่ามาอยู่ มาอยู่ต่างถิ่นครับ
ยับ ตุ่มแล้ว
ไงก็บ่ลืมนะครับใส่เบ็ด ใส่ขอบ้านนอกเขา มาอยู่ใส่กะ ครับบรรยากาศใกล้ค่ำแล้วครับหกโมงหนึ่งบ้าง นี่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  หกโมงกว่าแล้วครับผม ยากกี่แล้ว <laughs> แล้วค่ำแล้ว
มันใส่ไฟใส่อยู่เด้อ
โอ้คือค่ำเร็วแท้เนาะ
งานมาย่านแต่ว่า เว้นโพด สวย
ห้าสิบคันครับสิได้จากแต้ม
นี่แล้วหมูมาสิบ่รู้จัก บ่มา
ยังมันจะบ่รู้จัก
บ่มาไก่ ไก่มันยัน เพิ่นละเมียนบ่มา
เอาแล้วครับยุงเริ่มมาแล้วครับ ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกก็ไม่ได้มาละเด้อครับยามเมื่อคืนครับ เบิ่งกันยามเช้าเที่ยเดียวแล้วถ้าฝนตก ก็กสิหลุดหลายนะ
หลายแต่ว่าคนจะตกน้ำ
ปลาสลิดนี่มีแต่ตัวใหญ่ครับร่องนี่มันใส่ดังโอ้ย เหยียบ เหยียบหญ้าอะไรหาบ่พอเลย โอ้ย พุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะเห็นว่าคลื่นอยู่พุ่นนะ อ๋อปลาอหย่างคือเป็นคลื่นหลายแต่ว่า ไอ้ดังว่าค่อยถือติ
น่าสิแม่นนะ แต่ซั่นมันบ่ได้
แต่ว่าอันแต่คนนั้นมาใส่ได้ปลานิล ปลานิลหลายน่ะ
มันบ่เหลือให้แล่นเลย
อืม ถ้าฝนตกก็สิโดดขึ้นมาพี่แล้วปลาคอเนี่ย มีหมองหากินเลย ให้นาเฮียเฮีย เอ้ย เสียอย่างเดียวน้ำไม่เป็นน้ำเก่านี่เอ้ย สุดยอด เดินไปเรื่อยๆครับก็เริ่มค่ำแล้วครับ ใส่หิทุ่มแล้วมั้งนี่ มืดแล้ว เดี๋ยว ฝนเล็งๆให้ได้ใส่น้ำนาครับผมน้ำปลาเข้า ตอนนี้ใส่น้ำ ร่องน้ำหนองไปก่อน ไปเรื่อยๆครับ เร็วใส่ยังไม่เร็วเทีย เอาบักดำปืนแล้วครับผม โอ้ ใส่ยังไม่เร็วเทียครับผม คือครับได้สองแต้มแล้วเนี่ยครับกลับมาเนี่ย ใส่ยังไม่เร็วนะครับผมเนี่ย
ฮะ บ่ออก
มุ้ยคักคักคัก พ่นเขียดตัว <laughs> โดดออกจากถุงบ่วะ โอ้เขียวแล้วครับ
ตรงนั้น
ใส่สวยครับผม ใส่ยังไม่แล้วนะครับผม ย่างกลับมา คันมันสุดก้อนจะกลับไปใส่ทางไหม โอ้เขาท่าอยู่ครับ
เข้า
ไหนใส่กันต่อมันแล้วกันครับผม ไปครับผม ครับผมอีกสามหลังสุดท้ายครับ สามหลังครับผม อู้เสียงปลาสวบดีขนาดครับ จับจุบจับ ฝนก็เป็นตะตกครับผม ฝนตกกะสิบ่ได้เลาะยามมื้อคืน พ้อกันยามมื้อเช้า จะกลับมานี่ก็ได้แล้วครับสองแต้มครับผม เผลอๆย่างกลับอีกก็สิได้อีกครับ
มันลมมันลม มันลมหากินก็ได้ หาจะถอนขึ้นลึก
วานบ่น่าพลาดแล้ว อีกอีกสองอัน โอ้
งามงาม
ทำเลย่างเหมาะเลยครับ
งามครับ งามเป็นผาพระเวท
อืม เอาละครับ คันสุดท้ายครับ ห้าสิบคัน เราจะลุ้นกันตอนยามเลยพี่น้อง เบิ่งสถานการณ์ฝนนะครับ ฝนบ่ตกก็สิได้ยาม รอบนึง ถ้าฝนตกก็ พ้อกันเช้าทีเดียวครับผม โอเคครับ สวัสดี ยามเช้าครับผม ฝนตกหนักอีหลีเมื่อคืนนะครับ
โอ้น้ำท่วมเลย
โอ้ มายามเบ็ดครับ
โอ้น้ำท่วมเลย
คืนนี้บ่ได้มาเลย โอ้ยเบิ่งน้ำแล้วเต็มให้นาเลยเนาะ
ตัด
หลังแรกหล่อนครับผม
ร่อนไปนะ
คืนนี้ แมลงวันนี่ ใส่แล้วย่างกลับได้สองตัวครับ ลองเบิ่งมื้อเช้า
โอ้ย ร่อนอยู่
หล่อนนี่เนาะ มันคือกินดีอยู่เนาะ
กินดีว่ะ
ตัวรองเท้าหนักแล้ว ซ้ายมือ บ่พลาดหรอก เฮ้ยยังโดดวะ
นี่
ฮะ
ออกจากท่อ
ป๊าดพูดน่ะไผ่กลุ่มพูดน่ะ
ปลาออกจากท่อปลา
มันกบเซิงกันวะ มันสีไผ่ครับเนี่ย
ตำเลยเสย
อืมยังวะ แต้มแรกยังมามาครับ
โอ้เบ็ด
พี่พี่ เจ้าเยี่ยงดิอืมอืม
เนี่ย โอ้ ตัว เขียดทิ้งเฉยเลย น้ำขึ้นนะ
ไปเลยครับผม
ขึ้น หยุดปัก
งานงอกแล้วครับ แต้มแรกยังไม่มาครับ แต้มแรกยังไม่มาหรือสิบ่มาตลอดไป
คนได้ตกมาใส่ได้มาก
โอ้ย นานครับนานครับนานครับ
มาแล้วมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว
แต้มแรกมาแล้วครับผม
นวบนวบแล้วแต้มแรก
แต้มแรกมาแล้วครับ
แต้มแรกนวบ
แต้มแรกมาแล้วครับผม
ก็กินเขินเขินกินเขินเขิน
กินเลิกใช่ปะ ถือว่าใส่ พอได้ครับบ่ถึง ก็ใหญ่ก็บ่ถึงกันน้อย แต่ว่าผมว่ามีเตรียมเรียงกันครับผม ผมเห็นมันดิ้นแล้ว
ยินเสียงนะ
อืม เห็นมันดิ้นแล้วครับสองเรียงกันเลยครับผมว่าครับ ตัวนี้ก็สิได้สุบไปก่อน แต้มแรกมาแต้มสองกำลังจะมาครับเลี้ยวไปเห็น น้ำดิ้นตามตามอยู่ เป็นแต่ไงครับครับฟังเสียงตามตาม
ตามตาม
แต้มสองมาแท้แน่นอนครับ ป้าบเลยครับผม อืม นี่บอกไงแท้
เอามาแท้แล้วครับมาแท้
โอ้
โอ้ย
โอ้
ใจแท
โอ้
้
ปลา
ว่าให้มันจ่อยแท้
แต้มสองมาแล้วครับผม เศร้านี่
โอ้ปลาอยู่พี่
ปลาบ่ตรง มันต้องหมานไหมครับผม
ถึงกันเขินเลย
อืม แต้มสามเรียงกันเลยครับผม โอ้ ตัวตัวนี้นี่ เนี่ย
ขาวอะ
โอ้พุ่นน่ะอยู่กลางพุ่นน่ะ เสียงอ่ะเฮ้ย สามแต้มเรียงกันเลยครับ เจ้าตัวปลานี่ปะโถ
อย่าบอกกันเลยเขียว
อืม มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆครับผม หัวครับ
โอ้แก้มมีร้อยองลอง
ว่าจะถือสี่ตัวร้อยเลยครับผมแต้มสี่
อืม
แต้มสี่สิมาแบบนี้แหละผมว่า ปั๊บเลยครับผม
ฟังอยู่ฟังอยู่
นี่แหละครับผม โอ้
ขึ้นขึ้นหล่อน
ปาดเบื้องน้ำพุ่น
อ๋อ เล่ดีเลย
<laughs>
อืม
นั่นเดะนั่นเดะ
หล่อน
เอาแล้วนี่ก็ทรงขืนเถอะสิ
ขึ้นมันจะได้
บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ปลาเขาก็ไม่ค่อยถึงเนาะอย่างไร
ตกเจ็บ ไม่ได้จักรยาน
ฝนตกจักรยานก็ทิ่มไม่ละนี่กลับบ้านพันปาดฝูงปลาลูกคอกเจ้าเบิงทางซ้าย <laughs> ยาวเหยียด
เรียกว่า
เออ
โอ้ย
อยู่ในป่ากับบ่ถือครับผม ใส่เลี้ยงกันเลยครับผม
โอ้ยตก โอ้ยังแล่นมา
สงสัยสิเป็นเต่า
เต่าเดิน
บ่เต่ากะตะภาพเดิน ได้อีกแต้มแล้วครับแต้มสี่มาแล้วครับผม โอ้ตัวปลาบ่ใหญ่ครับ
ปลดยากพร้อม
ตัวน้อยกินเลิกแล้วครับคันเบ็ดอ่อน
อ่อนกับซิด
โอ้ ใส่ห่างกันวายครับผม มันมืดแล้วมันหลง <laughs> ทางคนออกมายามดางว่าแล้วไปดำๆมัน น้ำ ตัว ปลาดปลาเลียนนะคุณ คุณวาดคุณวาดอยู่ ถือแล้วบ่ครับเนี่ยครับ
ปลาแล่นหลาย
ถือบ่ เอาอีหยังวะ
มันเป็นที่ เป็นอีเล่ เอา โอ้ย โอ้ยเครียดเสียเลย
อืมครับผมว่าครับ บ้านบ่พลาดหรอกครับ เห็นน้ำดินแล้วครับผม น่าสิแม่นแล้วครับ น่าสิแม่นแล้วครับน้ำดินบึ้มๆแล้วครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วครับผม
งูงู
อืมอืม อืม
ไงครับไง
ไงวะครับ
โอ้ไข่เขาคือยังปลาดุกครับ
โอ้ คันเบ็ดอ่อน
ขึ้นเพชรตอนนี้
โอ้
เป็นตาอยู่ครับเป็นตาอยู่ ว่าน่าเกลียดหรอก
โอ้ ถือว่าใหญ่กว่าหมู่สำหรับเช้านี่ แต่ก็ยังสรุปบ่ได้แล้วครับยังเบิดบ่เบิดเชียว อืม
นี่จีแล้วปลดไงนะ
โอ้
โอ้โห
โอ้ฝนตกน้ำเต็มนาครับสงสัยปลาม โดนออกไป ลงนาไปแล้วครับผม ปลามเลยถึก หน่อยครับ เฮ้ยยังมันต้องจังซี่
ใหญ่ใหญ่ เป็นนอนเอ็นเลือดเลย
มันต้องจังซี่พุ่นน่ะดำปึ๊ด นี่ละ
นอนเอ็นเลือดเลย
นี่ละปลาปลาปลาดุกบ่วะ
ปลาดุกว่ะ
ว่าแล้วเอาดีๆค่อยๆ
ปลาดุกเนี่ยมันกินน้อยเลย
อืม ดุกหน้าโตไงครับผมปัง
เหลืองไอ้ให้อ่ะโอ้ยขนาด
บัก โอ้ย ปาด
นี่ว่าเอาดูสวงผมมาครับเนี่ย โอ้ได้จังเนาะ
ดุกใหญ่มาแล้วครับผม
เดี๋ยวนะ
ดุกนาขนาดแท้ หนังหยาบแล้วครับรุ่นนี้ครับ
เอาดูสวง เขาจะ
อืม
กระดูกสวงผ่านไปแล้วว่า ไง โอ้โกงเลยโกงไม่ยอมถอยเลย
อืม ปักดีบ่หัน
เขาเลย สวยเลยมันไม่หลุด
เอาละครับ มาเรื่อยๆครับดุก ไงกันมาครับดุกนาครับผม
ปลาหน้าขึ้นมา
นามาแล้วครับผม
ดับพวกเขาเนาะนั่งเป็นเนาะ
อืม
เออ อยู่ แม่นหมอง
โกงบ่
ข้างในแม่นหมองสี่เนาะ แม่นบ่
ตั้งแต่ยังเมื่อคืนมันบ่เห็นสัตว์เด้
มันนะ นี่มันมองช่วงก่อน
ตัวอีทางจักน้อยดอก โอ้ยนี่ละนี่ละนี่ละ
นั่นอยู่ บักเขียดเสย
โอ้
บักเขียด
อืม เปลี่ยนไพ่คนนึกว่าปลาเนี่ยนะคุณ
เกือบเกือบเกือบให้
อืม ก็เห็นเพราะนี่แสดงว่าไกลแล้ว
เฮ้ย เกือบให้
แม่นบ่วะ
ยังนุบอยู่นี่
แม่นเบ็ดบ่ ฮะ
แม่นแล้วเนาะนุบนุบนี่
เออ เออ
โอ้ไอ้ขั้นไอ้ขั้น
โอ้ยไอ้ย่าย สิปิดท้ายให้
นี่นะ
งามๆด้วยนะครับผม
ขั้นครับโอ้เบ็ดแล้วกงดีมาก
โอ้ยโกงดีตัวใหญ่ตัวเล็กก็เหมือนตัวใหญ่ครับโอ้โหตัวนี้อ้วนครับผม
โอเค
ใส่ได้ครับใส่ได้ครับผม
แจหอนี่น่าอยู่จังเลย
อืม หอนี่ละหอที่มันไปใส่เบ็ดอยู่หัน
เข้ามา
อืม
ก็ดูหน้าตาสวยด้วยเนี่ย
อืม เอาครับ ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่เด้ครับหลายแต้มแล้ว นี่จะคันสองคันบ่หรือยังไง
ประมาณ
ใช่แล้วครับ
สาม มีสอง
อย่าเห็นเงาไหมแล้วกัน
เดี๋ยวเห็น เดี๋ยวเห็นเงาไหม สุดท้ายตอบดูสุดท้ายอ่ะ ฮัลโหลนะ เอาอย่าง เอาเครื่องมาพุ่มตอดแต่ติดติด
<laughs> โอ้ย
นี่แหละคือมันเด็ดหล่อน คือมาตอดเต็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 ด
ยังครับยังมาเบิดครับยัง
นี่แขน แขนเป๊กสุด
ยังมีรุ่นอีกครับผมป๊าดนกเป็ดน้ำบินป๊าบ
เอ้ามุดดิเลย
พูนบินพูน
สไลด์
พูนฝูงปลาลูกคอก เอาสุดท้ายแล้วตัวนี้ครับผม เหยียบเงาหญ้าแล้วนะ
ใช่
อันสุดท้ายบ่ถือครับ เดี๋ยวไปอัน สรุปแต้มกันอยู่พูดแล้วครับผม มองรถจอดอยู่ เกือบกิโลแล้วครับมันรถมันลงมาไม่ได้ฝนตก ติดล้อครับผม โอเคครับผม สรุปผลงานเช้านี้ครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแต้มครับ เมื่อคืนโอ้ยเมื่อแรงวานนี่ได้สองตัวครับ อยู่บ้านนายพัน เช้านี้ได้เจ็ดตัวครับผม รวมเมื่อวานนี่สองก็เป็น เก้าตัวพอดี แต่ปลาดุก ตัวนี้นี่โอ้ย บักใหญ่ครับปลาดุกนาครับ สุดยอดครับหนังเหนียวแท้ตัวนี้ครับผม
หน้า เดี๋ยวให้ หนึ่งบาท
ก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ เดี๋ยว พอกันคลิป หน้าครับผม
คลิปหน้าภาพแบบ